อุ้ยนี่มุตะมิจัง สวัสดีครับ ผมสกายวงระวีณัฐิธรครับ จากจังหวัดระนองฮิ เอ่อน่าจะเป็นอดนอนครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ตรงจากการออกกองซีรีส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือข้ามวันมาเลยนะฮะ หลังจากถ่ายเสร็จก็คือสลบไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันครับ ไม่เลือกได้ไหม <laughs> อ่า อดข้าวแล้วกันครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการทำ ไอ เอฟ ครับผม จริงๆก็ไม่ค่อยอยากอดสักเท่าไหร่หรอกครับ ช็อกโกแลตครับ เพราะว่าเป็นคนสาย dark ครับ ชอบ dark chocolate ครับ จะแบบไม่ไม่ไม่ชอบแบบเป็น milk chocolate จะชอบแบบเป็น dark chocolate มากกว่า ฟองดูแล้วกันฮะ เป็นคนชอบน้ำอะ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ มันเป็น rare item มากกว่า ผมว่ามันแบบ street food แต่มันหายากอะ ยี่สิบครับ <laughs> โอ้ยจริงๆหลายเรื่องเลยนะ แต่ชอบสุดน่าจะเป็น One Piece ครับ อยากเป็นเอ่ออยากเป็นอุซปครับ เพราะว่าเพราะว่าดูแบบเป็นตัวละครที่เหมือนเหมือนเหมือนจะงี่เง่าแต่แบบ ดูแล้วชอบอะเออดูแล้วรักตัวละครครับ ชอบสามชั้นนะไม่ไม่ใช่สาวหมูหมูสามชั้นนะ ศูนย์ได้ไหมไม่รู้ว่าอ้อนไม่เป็นอ้อนยังไง <laughs> อุ้ยนี่มุตะมิจัง <laughs> โอ้ยไม่เคยอกหักครับ แข็งแกร่งครับแข็งแกร่งพอครับ พี่ตูนบอดี้สแลมครับ เพราะว่าเพลงต่างๆที่ ที่เขาเล่นออกมา รู้สึกว่าแบบ มันมีความหมายมันแบบ ให้แรงบันดาลใจได้ครับ อยากดูคอนเสิร์ตของพี่ปามี่ครับ เพราะว่าอยากเห็นพี่เขาถอดรองเท้าแล้วก็เล่นคอนเสิร์ต เอ่อเพลง Belly Worry แล้วกันครับผม เพราะว่าเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อครึ่งปีที่แล้วครับตึ๊ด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 อ่าประมาณนี้เบาๆฮะใครอยากดูตัวเต็มก็ไปดูได้นะครับ
ส่งทางใจ ความรักหรือความเข้าใจหรือความห่วงใยอะไรก็มีให้เธอเหนื่อยแค่ไหน ได้เสมอยังพร้อมจะทำเพื่อเธอถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้คิดอะไร